อายเต๊ะ เปิด CEO IDOL หลักสูตรพันล้าน ยกเครื่อง CEO ประเทศไทย รวมตัวแม่นักธุรกิจระดับประเทศ บริษัท CEO IDOL นำทีมโดย อาย วราไพรินทร์ ธนวริสพร เต๊ะ ศตวรรษ เศรษฐกร และที่ปรึกษา ดร.อี้ แทนคุณ จิตต์อิสระ เปิดตัวแถลงข่าวงาน CEO IDOL หลักสูตรพิเศษของการก้าวสู่การเป็นผู้นำระดับประเทศของนักธุรกิจ ซึ่งงานนี้ได้โค้ชชั้นเยี่ยมระดับประเทศอาทิ ลูกเกด เมทินี อาจารย์จตุพร ชมภูนิช วรวุฒิ อุ่นใจ บดินทร์ธร จึงรุ่งเรืองกิจ คุณหมู Ookbee ท็อป bitkub พีท กันตพร หาญพาณิชย์ กรณ์ จาติกวนิช มาร่วมเป็นโค้ชระดับพรีเมียมให้กับนักธุรกิจที่มาร่วมเรียนในครั้งนี้ อาทิ ดร.มะลิวรรณ ประยงค์พันธ์ คุณกร สุริยพันธ์ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเป็นพันล้าน
คือเนื่องจากว่าบริษัท ซี โอ ไอ เนี่ย Standard เป็นบริษัทที่ ทำเกี่ยวกับเรื่องของ พี อาร์ แล้วเรื่องของการทำ Communication ที่ที่ดีที่เกื้อกูลกันนะคะ แล้วก็สร้างมาตรฐานของผู้นำ ทีนี้เนี่ยก็เลยเกิดหลักสูตรที่มีชื่อว่า CEO Idol ค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยตั้งใจที่จะพัฒนา leader สู่การพัฒนาคนในองค์กร และสู่การพัฒนาคนในครอบครัวรวมถึงภาพรวมก็คือสังคมและประเทศที่จะได้ประโยชน์นะคะ แล้วก็เราเห็นว่า ซี อี โอ ในประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมาก ดังนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยจะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ได้มีการสร้างมาตรฐานสร้างกลุ่มที่เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่เป็นบ้านที่ ที่เป็นครอบครัวที่ปลอดภัยให้กับพวกเขา ให้เขากล้าที่จะมาใช้พื้นที่ปลอดภัยในการที่จะเป็นตัวเอง ในการที่จะละลายพฤติกรรม ในการที่จะเรียนรู้แล้วก็เปิดรับอะไรใหม่ๆอีกสิบเรื่องสิบด้าน แล้วเราก็ได้คัด speaker ทั้งสิบท่านที่เป็นสุดยอดของแต่ละเรื่องมารวบรวมในคนคนเดียวกัน ไอเชื่อว่าใครที่มาเรียนหลักสูตรเนี่ยจะได้เป็นเหมือนกับซูเปอร์ไอดอลไปเลย เพราะว่าเรามีไอดอลทั้งสิบคนที่จะมารวมอยู่ในตัวเขาแล้วนะคะค่ะ
ครับก็หลักสูตรนี้ก็หลักๆเลยนะครับ อยากจะเน้นการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเขาเรียกว่าไม่ได้หมายถึงว่าไม่ดีฮะดีแล้วแต่ว่า
ค่ะ
being better นะครับก็คือเพื่อที่จะเขาเรียกว่าไปเป็นผู้นำองค์กรได้ เพราะว่าต้องยอมรับว่า ซี อี โอ ในปัจจุบันเนี่ยใครๆก็เป็นได้ แต่เป็น ซี อี โอ ที่ดีที่มีคุณภาพนะมันยากนะครับ
ค่ะ
เราผมกับอายทำได้ไหมก็ทำไม่ได้ เราต้องหาคนที่เป็นคนที่เก่งจริงๆนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับคนเก่งจริงๆคน <laughs> คือผมบอกเลยว่าพอนึกถึงเรื่องบุคลิกภาพ ไม่มีใครที่โดดเด่นเท่ากับพี่ลูกเกดเลยคนเดียวฮะ
ใช่ มันฟันธงมาคนเดียวกันเลยว่าต้องใช่คนนี้แน่ๆเลยอ่ะ
นะครับ นะ คือไม่มี list ชื่อเลยฮะคือผมอ้าวคนเดียวกันเลยเหรอก็มีคนเดียวเลยฮะก็เลยรู้สึกว่าเป็น
ต้องต้องเขาเลย
เป็นเกียรติมากที่ที่ได้พี่ลูกเกดมานะครับแล้วก็ คือจริงๆแล้ว เป็นวันแรกด้วยนะครับคือผมคิดว่าวันแรกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกคนทั้งตัวทีมงานเองโอ้โหเราทุกคนวันนี้ก็ตื่นเต้นกันมาก
ใช่ ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าพี่ลูกเกดเอาอยู่นะฮะ
เก๋ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
<laughs>
ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เพราะยิ่งเป็นวันแรกด้วยนะคะ
ครับ
ส่วนหน้าที่ของเกดเองนะคะ ก็วันนี้เนี่ยหลักสูตรของเกดที่จะมาสอนนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของบุคลิกภาพนะคะ เพราะว่าแน่นอนนะคะ นักธุรกิจที่ดี ซี อี โอ ที่ดีเนี่ยไม่ใช่เก่งอย่างเดียวแต่ว่าตอนนี้เรามาอยู่ในยุคในสมัยที่
อืม
image คือ is everything นะคะ
อืม
ลุคภายนอกอะไรเนี่ยมันสำคัญมาก เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเกดก็จะมาสอนในเรื่องนี้ด้วย แล้วก็เพิ่มในเรื่องของ mindset เบาๆ แล้วก็จบท้ายด้วยการ empowerment นั่นเองอะค่ะใช่
สามชั่วโมงอยู่ไหมครับพี่เกด
ต้องอยู่แล้วแหละ
วันที่ประชุมกับพี่ลูก
ลูกเกดยังบอกว่าน้อยไปเลยอ่ะ
วันที่ประชุมใช่ตอนแรกผม
จริงเพราะเรามี
ปกติ
กลัวว่าสามชั่วโมงมันจะเยอะพี่เกดไม่มันไม่พอสำหรับพี่
กิจกรรมวันนี้
ใช่นี่นี่คือ
พี่อยากเอาอีกยาวเวลาอีก
อยากจะให้พวกเรามากกว่านี้อีก
นี่ นี่คือย่อแล้วนะคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในเรื่องของบุคลิกภาพนี่เกดเชื่อว่าทุกคนน่ะก็จะมีสไตล์ของตัวเองแต่ว่าเราอ่ะจะมาเสริมทำยังไงให้ให้สไตล์ของเขาเนี่ยออกมาให้ดีกว่าเดิมใช่ค่ะ
อืม อืม
ก็คือเป็น the best uh, the best version of themselves เท่านั้นเองอะค่ะ ใช่
เรามีคอนเซปต์คือว่า ten become one นะครับ อย่างแรกคือว่าเรารู้ว่าทุกคนเนี่ยบางคนอาจจะชอบอะไรบางอย่าง แล้วก็จะเรียนแต่อย่างนั้นอย่างเดียว แต่ผมคิดว่าจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยมันต้อง overall นะครับ คือเหตุผลที่เราอยากให้ทุกคนมาเขาเรียกเรียนครบทุกคลาส เพราะว่าอย่าคิดว่าวันนี้ฉันอยากบุคลิกดี เรียนกับพี่เกดแล้วอีกเก้าสัปดาห์ไม่มาเลยไม่ใช่
อืม
เพราะมันมีหลายจุดหลายอย่างที่บางทีเราคิดว่าเราไม่เก่ง แต่พอเขาเรียกว่ามาอยู่กับ speaker คนที่มีประสบการณ์แล้วเขาก็เปลี่ยนแปลงมุมมองความคิดมันทำให้เขากลายเป็นอ้าวฉันก็เก่งเรื่องนี้เหมือนกันเหรอ
อืม
ธุรกิจที่เขาทำแค่ตัวเดียวอาจจะถูกขยายออกเป็นธุรกิจสอง สาม สี่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่เรามี speaker ถึงสิบคนที่เก่งเนี่ยก็เรียกว่าต้องบอกไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆที่
ดูรายชื่อสิครับ ไม่ใช่เรื่องคนนี้คนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ที่เราจะเอาที่สุด ใช่ใช่ที่ที่จะแบบเอาที่สุดของทุกทุกเรื่องมารวมกัน
กว่าจะได้มา ครับ
ดูดู list รายชื่อของ speaker ก็โหเกดยังนึกแหมถ้ามีเวลานะจะมาเรียนด้วยเลย
<laughs>
ครั้งแรกที่มาเป็นอ่าเป็น guest speaker สำหรับนักธุรกิจ
อ๋อ
ซี อี โอ นะคะระดับประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เนี่ยค่ะก็รู้สึกเครียดเลยนะคะตื่นเต้นนะคะเพราะปกติแล้วเราก็จะสอนแบบกลุ่มวัยรุ่นหรือว่า first jobbers นะคะหรือว่าเขาเรียกอะไรคะพวก beginners ที่ที่ทำนักธุรกิจที่เป็นนักธุรกิจอะค่ะก็เลยเนี่ยค่ะก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันค่ะ
ตอบแทนทุกคนเลยค่ะที่คนทุกคนที่ได้เรียนกับพี่เกดวันนี้เขาก็ตื่นเต้นมากเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ผมผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์ส่วนตัวกับเขาเรียกว่านักธุรกิจผู้หญิงนะฮะทุกคนฮะผมถามว่าอยากเรียนใครพี่ลูกเกดพี่ลูกเกดผมกลัวมากเลยว่าพอเขาเรียนวันนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่ยอมเรียนคลาสอื่นผมบอกไม่ได้นะ
ไม่ มา มาอยู่แล้วเพราะว่าพอถึงจุดในส่วนของ empower นะคะเกดคิดว่าเขาจะจุดประกายอะไรบางอย่างที่จะทำให้เขา
อืม
motivate ที่จะอยากจะเรียนรู้เรียนเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้แน่นอนค่ะ
ครับ แล้วก็ผมอยากเพิ่มเติมนิดนึงคือว่าด้วยความที่คำว่า ซี อี โอ มันเป็นคำที่คนได้ยินบ่อย แต่ว่านิยาม ซี อี โอ ที่ ที่เราตั้งมาตรฐานไว้ มันจะเกิดขึ้นทั้งหมดในหลักสูตรของเรานะครับเพราะเราต้องยอมรับว่าคำนี้มันพูดได้ง่าย ฉันเป็น ซี อี โอ ฉันเป็น ซี อี โอ หลายคนเป็น ซี อี โอ หมดเลย แต่คำถามคือ มาตรฐานของ ซี อี โอ ตอนนี้มันอยู่ที่ไหน ไม่มีมาตรฐานเลย
ใช่
นะแล้วผมคิดว่านี่คือสิ่งที่เรากำลังสร้างมาตรฐานใหม่ ไม่ใช่แค่เพื่อนักธุรกิจ แต่ผมคิดว่ามาตรฐานนี้มันจะส่งผลต่อสังคม นะฮะครอบครัวด้วยนะครับแล้วผมคิดว่ามันเป็นระดับประเทศนะครับ
แล้วเรากำลังให้ความสำคัญกับหัวใจของประเทศและหัวใจขององค์กร นั่นคือหัวหน้าของทุกๆองค์กร หากว่ามีท่านใดท่านหนึ่งไปสร้างความเสียหาย หรือเป็น ซี อี โอ หนึ่งท่านที่ได้ไปสร้างความเสียหายกับคนหลายๆคน ไอเชื่อว่าตรงนั้นน่ะจะส่งผลเสียและผลกระทบต่อประเทศมากๆ ครั้งนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะดีกว่าไหม ถ้าหากว่าเราได้มาพัฒนา ซี อี โอ ไปด้วยกัน ไอเชื่อว่าทุกคนเก่งอยู่แล้วแหละ ทุกคนมีของไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่หรือมือใหม่แต่ในวันนี้เราจะมาสร้างความโดดเด่นของพวกคุณให้ฉายแสง โดยการที่เอาอีก สิบ คน สิบ อย่างที่จะมารวมอยู่ในตัวคุณ ซึ่งไอบอกได้เลยว่ามันคือทั้งชีวิตของท่าน speaker ท่านนั้นที่เขามาแล้วเขาเป็นเขาอะแล้วเขาจะเอาความเป็นเขามาให้พวกเราอะมันเป็นสิ่งที่ไอเชื่อว่าคนเรียนจะได้รับเต็มๆเลยค่ะ